มาแล้วครับผมสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะ นี่ผมบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้เนี่ยแจกกันทุกคนนะ เออ ง่ายๆเพียงแค่ดูให้จบฮะ เออ แล้วก็กดลิงก์ไปสมัครครับผม แล้วก็บอกว่ามาจากช่องผมแค่นั้น เออ ง่ายๆ เป็นไง ก็รับเครดิตไปเล่นกันฟรีๆแล้ว โอ้โห เป็นไง โคตรจะง่ายครับผม รออะไรฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม กดกันไปได้เลย ไปกราบแป๊บ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วผมโนหนึ่งแห่งการตีดับเบิลตุน <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาตีด้วยงบเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งนะ เรียกว่า กู้หน้ากู้ตา อืม ให้มันชูช่วงละอองชิ่วดีกว่า เออ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อ่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะมีวิธีแบบไหนนะเออ แต่บอกไว้ก่อนว่าวันนี้วิธีเนี้ยโคตรเสี่ยง อ่ะ ไปดูกันวันนี้จะเล่นในห้องจับเวลานะ เพราะเราจะตีคนเดียวนะ นี่เลยกับห้องกลาง แต่ก่อนอื่นเลยเรานี่เลย ปรับคร้อนก่อนเลย มาหนึ่งพันหนึ่งใช่ไหม ถ้าอยากได้เร็วๆเลยนะ นี่ฮะ ค้อนหนึ่งร้อย <laughs> เยอะไป เยอะไป อ่ะ เราเอาสักสิบห้า ซึ่งวันนี้มีอยู่สองวิธีคือการวัดดวงก็คือเล่นค้อนเยอะกับ slow slow เออ แต่วันนี้จะไม่ตีตัวใหญ่ อ่ะ นี่ เรามาตีตัวตุ่นระเบิดก่อนดีกว่า สิบสองทีสำหรับตุ่นระเบิดนะ อ่ะ ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ๊ง อันนี้เจ๊ง เจ๊ง <laughs> หลายคนถาม เอ้ย ผมรู้มาจากไหนนะ นี่ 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 กดตรงนี้ เน่ ก็มีบอกนะ เออ ก็ราวๆนี้ มา เราก็ไปกันช้าๆนะ เออ อย่ารีบ อย่ารีบ รีบไม่ได้วะนะผู้ชม เออ ผมบอกไว้ก่อนว่ารีบไม่ได้ว่ะ มา อีกสักทีหนึ่ง สำหรับกบแล้วกันวันนี้ สิบที หนึ่ง โอ้ย นี่ คืนมา นี่คือการแบบ ชิวๆนะ แต่ว่าเราค้อนหนักใช่ไหม เราค่อยๆตี จริงๆ คือแบบคนใจเย็นเท่านั้นนะ เออ คนใจเย็นเท่านั้น แล้วก็บอกเลยว่าวันนี้เอาไม่เยอะ สักสี่ สักสามสี่ เออ สักสามสี่ห้าร้อยก็พอแล้ว มาเล่นตัวแว่นมั่งทีเดียว นี่เป็นไง เหมือนรู้อนาคตอะ เออ คือตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วประมาณสี่สิบห้า ถือว่าก็มาได้ดี อ่ะ เราตอดไป เนี่ยตัวละทีเลย สามที โอ้ อัน หนึ่ง โอเค สู้ สู้ได้อยู่ อ่า ใจเย็นครับอ่ะตุนแว่นไปก่อน เน้นตีเฉิบๆไปก่อนทีนึงอ่ะไงเห็นปะแป๊บเดียวเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาตีเฉิบๆไปก่อนนี่ไงเนี่ยไงเรามาแล้วหนึ่งร้อยไงเจ๋งปะคือถ้าคนมีเวลาสามารถเล่นกับมันได้นะเออบอกคำเดียว ว่าตัวเนี้ยมันมันค่อนข้างจะดีแต่ว่าอยู่ที่เราว่าเราจะใจเย็นกับมันพอหรือเปล่า แล้วก็รู้ limit มันหรือเปล่านะ อย่าไปอัดมันครับผมพวกตัวเนี้ยเอาเล่นชิวๆเลยเนี่ยทีตัวละทีอ่ะเป็นไงตัวละทีอ่ะเป็นไงชิวๆโอ้เป็นไงอ่ะเดี๋ยวเราเล่นตุ่นเม่นมั่งตัวเนี้ยคูณสิบสองอ่ะเดี๋ยวดูกันอ่านสิบสองทีฮะหนึ่งสองสามนี่
No, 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 it won't be like this.
คือบางตัวจะจบที่สามเออแค่นี้ไม่ยากเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูกบดูมั่งฮะสักสองสามทีดูหนึ่งสองเออของโคตรดีกบอ่ะจริงเนี่ยเราเราสามารถเล่นกับตัวอื่นได้นะถ้าเรารู้ limit แล้วเราก็สามารถแบบมีแบบเรียกว่าอะไรมีงบมาเหลือแล้วก็ทุนเอ้ยไม่ใช่มีค้อนที่แบบพอดีกับมันรับรองครับผมมาแน่อ่ะผมขอเก็บสักทีหนึ่งสำหรับตูนแว่นนะไปนี่เป็นไงผมบอกแล้วว่าชิวๆจริงๆนี่เลยจบไปเท่านี้เลยสี่ร้อยเป็นไงชิวๆครับผมเอออ่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยล่ะบ๊ายบายครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.